สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปารีสไม่ได้จะพาเพื่อนๆมาซักผ้านะคะ แต่ปารีสจะพาเพื่อนๆมาชม ร้านซักอบรีดหยอดเหรียญอัตโนมัติของญี่ปุ่นค่ะ ร้านนี้พิเศษยังไง แตกต่างจากร้านอื่นตรงไหน เราไปดูกันเลยจ้า ตอนนี้ปารีสก็อยู่ที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญอัตโนมัติที่นาโกย่านะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับแหล่งช้อปปิ้งโอสึค่ะ ที่นี่ก็จะมีทั้งเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ เครื่องอบผ้า มีทั้งขนาดเล็กสำหรับซักเสื้อผ้า หรือขนาดใหญ่สำหรับซักผ้านวมค่ะ ซึ่งราคาซักผ้าจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผ้าและเวลาที่ใช้ซักค่ะ แล้วแต่เราเลือกโหมดเลยค่ะเพื่อนๆ นอกจากนี้ยังมีเครื่องซักรองเท้าผ้าใบด้วยค่ะเพื่อนๆ ดูสิสะดวกมากๆเลยค่ะ และเราก็ยังสามารถอบแห้งรองเท้าผ้าใบของเราได้ด้วยค่ะ ความพิเศษของร้านซักอบผ้าร้านนี้ก็คือ เราสามารถนั่งรอผ้าของเราได้อย่างไม่น่าเบื่อเลยค่ะ เพราะว่าที่ร้านมีมุมการ์ตูนจัดไว้ให้ด้วยค่ะ สำหรับคนที่ชอบอ่านการ์ตูน แต่ต้องอ่านภาษาญี่ปุ่นออกนะคะเพื่อนๆ แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ปารีสสนใจค่ะ เพราะว่าไฮไลท์เด็ดของร้านซักอบผ้าที่นี่ก็คือ คาเฟ่แมวค่ะ ลูกค้าที่มานั่งรอผ้าซักเสร็จนะคะ สามารถใช้บริการคาเฟ่แมวได้ สิบห้า นาทีฟรีค่ะ การรอผ้าซักของเราก็จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นทาสแมวนะคะ สามารถเข้าไปเล่นกับน้องแมวได้เลยค่ะ ถ้าเกิน สิบห้า นาทีก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ปารีสจำไม่ได้จริงๆว่ามันเท่าไหร่ค่ะ เอาจริงๆ ตอนเข้าไปเล่นกับน้องแมวค่ะ เกิน สิบห้า นาที เขาก็ให้ปารีสอยู่นะคะ ไม่ได้คิดเงินเพิ่มแต่อย่างใด แต่เขาจะมีเสียงกระดิ่งกิ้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 งแปลว่าหมดเวลาแล้วสำหรับรอบของเราค่ะ
เมียวเมียว はい、キスかな。寝ますか。寝ますか。
อุ้งเท้าน้องน่ารักจังเลย
アメリアメリカ産だと思います。
แมวทั้งหมดในที่นี้เป็นแมวไม่มีบ้านและได้รับการช่วยเหลือมานะคะเพื่อนๆ น่ารักใช่ไหมล่ะแต่ละตัว อ๋อ
はいはい、ご飯ご飯ですよ。ご飯ですよ。ご飯。ご飯だよ。来るの早かった。
起きないのもいるね、あおちゃん。
あーちゃんご飯は？あーちゃんご飯は？はい、じゃあこれ、あー、あ、茶色。夢、夢。はい、夢、はい、スイッチ、夢、スイッチ、夢、夢、はい、はい、スイッチ、はい、シェイク、夢、はい、シェイク、シェイク、はい、シェイク、はい、これ、あー、夢、夢。あ、じゃあ、スイ、はい、スイッチ。あ、え、うん。
อ๋อ
これ、じゃあ、えー、じゃあ、日本語で、はい、お座り。
เ
じゃあ、これ、チャイさん、あ、ブラッキー。じゃあ、これブラッキー。
ラッキー
この子です。はい、福ちゃん、福
おいしいですか？おいしいですか？
みんなできます。
はい、いいよ。マッシュ、あー、 white cat、マッシュ。
はい。
マッシュ、マッシュ、マッシュ、座って。
座って、座って。
マッシュ、座ってね。あ、そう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 。
座って、座って。
いいか。はい、やって。じゃん。
おー。
もうちょい。はい、上手。
上手ですね。上手ですね。
ブラッキー。ブラッキー。ブラッキー。ナイト。ナイト。あ、学校のかっこいい。ナイト。ナイト。
さんかいぐらい噛んだよね。
โอ้ โรแมนต์
これ
My God, how cute.
いちにさん。いちにさん。チーズ。
マシューさん、お、おしっこしに行ったら。
คลิปนี้แพริสก็ขอลาไปด้วยความน่ารักของแมวหน้าเซ็งนะคะ ตัวนี้แพริสชอบมากที่สุดในร้านเลยนะคะ ลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ